ที่จริงแล้วเรื่องแหล่งเงินทุนของ startup นะฮะยังมีแหล่งเงินทุนอีกอันหนึ่งที่นิยมใช้กันมากก็คือ Crowdfunding นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างประเทศนะฮะ Crowdfunding เป็นที่นิยมในการหาระดมทุนสำหรับ startup แต่ Crowdfunding แล้วที่จริงเนี่ยมันมี 4 แบบด้วยกันนะครับ อันดับแรกเลยที่อยากจะพูดให้ฟังก็คือเป็น Donation Crowdfunding ให้เข้าใจง่ายเลยก็เหมือนการทอดกฐินนะฮะก็คือเรา ออกโปรแกรมหนึ่งมาเชิญชวนให้คนเข้ามาช่วยกันระดมทุนนะฮะเพื่อไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะครับ อันที่ 2 คือ Reward Crowdfunding นะฮะ อันนี้คือเราก็ออกโครงการไปว่าเราอยากจะทำ service หรือสินค้าตัวหนึ่งอยากให้คนมาช่วยระดมทุนให้กับเรา ถ้าเงินมาช่วยระดมทุนถึงขั้นที่เราต้องการ เราก็จะผลิตสินค้าหรือ service นั้น แล้วก็ส่งเขาคืนไปให้เป็น reward เป็นรางวัลที่เขามาช่วย ระดมทุนให้กับเรานะฮะ อันนี้ตัวอย่างที่นิยมใช้กันอยู่อย่างเช่นเว็บไซต์ชื่อ Indiegogo หรือ Kickstarter นะฮะเป็น เว็บไซต์ Crowdfunding ที่นิยมกันมากในต่างประเทศนะครับ ตัวที่3นะฮะก็คือเป็น Crowdfunding ในรูปแบบเงินกู้นะฮะหรือที่เราเรียกกันว่า Debt Crowdfunding หรืออีกชื่อหนึ่งที่คนคุยกันว่าก็คือ Peer-to-Peer Lending นะฮะ แต่เนื่องจากเป็นเงินกู้เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องกฎหมายรองรับนะฮะปัจจุบันในการทำ Debt Crowdfunding หรือ Peer-to-Peer Lending เนี่ยก็ยัง ไม่มีกฎหมายรองรับในประเทศไทย ก็เลยยังไม่มีเว็บไซต์หรือ service ให้บริการนี้อยู่ในประเทศไทยนะครับ ส่วน Crowdfunding ตัวที่4นะฮะก็คือเป็น Equity Crowdfunding นะฮะ คือเป็นการระดมทุนโดยเราสร้างโครงการขึ้นมา แล้วก็ให้คนมาระดมทุนให้กับเรา สิ่งที่เขาตอบแทนไปก็คือเราจะให้เป็นหุ้นในบริษัทของเราให้กับทางเขาไปนะฮะตัว Equity Crowdfunding เช่นเดียวกันก็คือต้องมีกฎหมายรองรับนะฮะอันนี้ก็น่าเป็นที่ยินดีฮะที่เมืองไทยก็มีกฎหมายออกมารองรับแล้วนะฮะและในระยะเวลาเร็วๆนี้ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็จะเปิดตัว Crowdfunding นะฮะ สำหรับการซื้อขายหุ้นของ startup ขึ้นนะฮะ โดยชื่อแพลตฟอร์มว่าเป็นแพลตฟอร์ม Live นะฮะ LIVE นะฮะ ก็เป็น Equity Crowdfunding ของไทยที่สามารถให้ทาง startup เนี่ยเข้ามาลงทุนผ่านกับทางประชาชนทั่วไปเข้ามาซื้อขายหุ้นนะครับผม